ลงทะเบียนว่างงานไปแล้ว รายงานตัว สอง รอบแล้วไม่มีตังเข้าเลยครับทำไงครับ ต้องรอว่างงาน แปด วันก่อนเหรอคะ ถึงจะลงได้ ลงทะเบียนก่อนจะเป็นอะไรไหมคะ ยังว่างงานไม่ครบ แปด วันเลยสองคำถามนี้มีเข้ามาเยอะมากพลอยสรุปให้ฟังใน LAWเคลียร์หนึ่งนาทีค่ะ ลงทะเบียนว่างงานไปแล้ว รายงานตัวไปแล้วแต่ไม่ได้รับเงิน ต้องบอกก่อนเลยนะคะว่า ผลการอนุมัติจ่ายเงินทดแทน อยู่ที่การพิจารณาของสำนักงานประกันสังคมนะคะ แต่เพื่อให้เราได้คำตอบที่ชัดเจน เราสามารถติดต่อไปที่เบอร์สายด่วน หรือติดต่อที่สำนักงานประกันสังคมใกล้บ้านได้เลยค่ะ ส่วนกรณีที่เราว่างงานยังไม่ครบ แปด วันเลย แล้วไปลงทะเบียนก่อนนายจ้างยังไม่แจ้งชื่อเราออกเลย เราก็ไปลงก่อนนายจ้างแล้ว แบบนี้มีผลยังไง ไม่ต้องลงทะเบียนใหม่นะคะ คงไว้แปดวันได้เลย ถ้าเป็นการลงทะเบียนภายใน สามสิบ วันที่เราว่างงานก็ไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่าทางสำนักงานประกันสังคมเขาจะพิจารณาตามข้อเท็จจริงนะคะ ดังนั้นลงทะเบียนก่อนยังว่างงานไม่ครบ แปด วันเลย แล้วไปลงก่อนและนายจ้างยังไม่แจ้งชื่อเราออกเลย อันนี้ไม่เป็นไรนะคะ ขอแค่เป็นการแจ้งภายใน สามสิบ วันที่เราว่างงาน สามารถรอผลการพิจารณาจากสำนักงานประกันสังคมต่อไปได้เลย ส่วนกรณีที่เราต้องการยกเลิก เพื่อที่จะลงทะเบียนใหม่ ให้ไปติดต่อที่สำนักงานประกันสังคมก่อนนะคะ รู้กฎหมายสำหรับคนทำงานภายใน หนึ่ง นาที ฝากติดตาม เอช อาร์ Buddy ด้วยนะคะ